น้องมินไปสวัสดีค่ะก่อนเร็วลูก นั่นไงป้าเปิดแล้วเอาไปสวัสดีค่ะก่อน เอาไปไม่ใช่อย่างนั้นสวัสดีค่ะ เออนั่นล่ะขอบคุณป้ากุ้งนะคะป้ากุ้งว่าฝากขนมมาให้ไมมินกับป้าแดงกับแม่แดง กับเด็กๆอาสันจ้าก็เลยเปิดให้ทุกคนดู
ดีค่ะ โอ้
น้องมิ้นตื่นเต้นมากมาเดี๋ยวป้าช่วย
ยสิได้กินบ่นี่บาดนี้ ฮะ
ป้าช่วยนะคะ โอ้ได้จริงๆเลย โอ้เก่งจังเลย
น่า
ว้าว เก่งจังเลย
กล่องจุ่ม
กล่องจุ่มกล่อง
ฮะ
กล่องจุ่มใหญ่
จุ่ม
กองจุ่มหรือว่ากองตุ่ม
กล่องจุ่ม
เอามันแล้วแล้วได้ล่ะนี่
เออ เออเปิดออกลูกเปิดออก
อะไร
ฝน ตกอีกแล้ว
เออ
กล่องจุ่ม
โอ้ยมันอันนั้นมันย้อนแสงเขาต้องมาทางนี้ล่ะ
เด้ ได้แล้วไหมนี่
เราก็มาลง
นั่น
ลูกคือบ่หันมาทางพี่
นั่
เราอยากเอาเค้กกันนี่
น
เออเนี่ย
น้องมินน้องมินไปนั่งนั่งคุณลูก เดี๋ยว
แปลงคือว่าแปลงมันไป
น้องมินขึ้นไปเก้าอี้นู่น
ว่าแต่แปลงฟันบ่แปลง
เออ
ได้ยินเหรอ
ไม่ใช่จ้ะอย่างนี้จ้ะ แล้วน้องโอ้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แม่หนูอยากกินอันนี้ เนี่ย
เออนี่เห็นว่าโอ้ยพี่กุ้งเยอะเลยพี่กุ้งว่าขนมเล็กๆน้อยๆมาฝากเลย
แม่หนูอยากกิน
หลานๆมาสั่นแดงเอาออกมาเบิ่งแดงมีอย่างเนี่ย
โอ
ป้ากุ้งจากชลบุรีพี่น้องค่ะเพิ่นฝากมา
้
โอ้
ตั้งแต่ ว้าว ตั้งแต่จะรู้ว่าทรายจะกลับมาน่ะนะเพิ่นก็เลยว่ากลับมาถึงวันไหน
โอ้ย
ประมาณโดยประมาณน่ะนะคะ
อันนี้ลูกอม
เออลี่เออ
กระเป๋าเงินล้านก็บ่ถอดได้เกียร์ในกระเป๋าเงินล้านนะ
ลี่ก็ชนะ
เออ
ลี่ก็ชนะ
เขาต้องมาลี่เออ
เออลี่ก็ชนะ
เออลี่
มันแหงอ้วน
รู้แม่ไม่อันหลายอัน
นี่อันไหนหลาย
โอ้
นี่หนูอยากกินอันนี้ก่อน
โอ้ มีขนมอันนี้ขนมอะไรคะลูกมินขนมอะไรคะ อันนี้ขนมแดงไอเนี่ยป่าบริใส่แว่นอันนี้จ้ะ
โอ้ ย
คือกันบ่เธอ
คือกัน
แว่นตาป่าวะนี่
แม่มัน
โอ้ย เปิดได้บ่ลูก
ยัง
เดี๋ยวเขียวกัดมันสิเขียวพัง
ขายสับปะรด
โอ้ใส่สับปะรดนี่แซ่บเด้นี่แดงแซ่บใส่สับปะรดใส่สับปะรดมาแม่จัน อันนี้ใส่สับปะรดเออแม่จันมา
ใส่สับปะรด
อืม
รถ
รถรถรถ
อันนี้ล่ะอะไรนี่
ไม่ใช่หรอกอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องสาว อันนี้ก็หลาน
นี่
อันนี้หลานเนี่ยนี่ว่ามันหลานเหรอเพิ่นลูกพี่ลูกน้องเนาะแดงนี่
น้อง
FC ถามหาเธอหาเธอหลายแล้วขนาดสองคลิปออกไปเนี่ยฝากคิดถึงแม่แดงหน่อยนะคะฝากความคิดถึงแม่แดงเลย
จ้าแม่แดงกับแม่แดงกับ
นี่แหละแม่แดงโตจริงมากค่ะ
เดี๋ยวค่อยลูกเดี๋ยว
คิดฮอดคือกันล่ะค่ะคิด
แม่
ของแท้เอาเปิดให้น้องเนี่ยเอาเปิดให้แม่ลี่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวถึงใหม่ถึงแม่ลี่
ฮอดสุผู้สุคน
ของหนู
อันนี้ก็เป็นอันนั้นอะไรนะนี่จัน
ขนมอหย่างนั้นคุกกี้เอ้ยบ่แมน
ที่ว่าเป็น เมล็ดอันมาหิมพานต์เมล็ดข้างนั้นข้างบนหนามันน่ะไหมพี่น้อง
ใส่ร่องเบิ่งก่อน
ไม่น้องจะกินมาสัน
คุกกี้อันนั้นบ่
เอาหนูรีวิวดูสิลูกเวลาหนูดูน่ะหนูรีวิวยังไงเอานี่ใบนี้แม่แดงขนมยัง
เดี๋ยว
อันนี้
ให้แม่แกะก่อนนั่งดี
นี่ขนม
คุกกี้สิงคโปร์บ่ แม่นบ่
บ่
บ่
ๆว่า
ข้าว
ข้าวแตนอยู่บ่หรือข้าวหยัง
ข้าวหยัง
บ่เห็น
ข้าวโบก
ข้าวโป่ง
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 น้องมิ้นว่าข้าว
แม่นอยู่บ่
น้อง
โป่ง
ข้าว
มินมาข้าวโป่ง
มาสั่นเลย
โป่ง
แล้วทำไมแม่แกะไม่ได้
ข้าว
เอาข้าวตังธัญพืช
อ๋อ
ข้าวตั้งหรือข้าวตังข้าวตังธัญพืชบางทีล่ะพี่กุ้งว่าเล็กๆน้อยๆมันบ่เล็กหน่อยเด้อมันหลายเด้อพี่กุ้ง
อืม
ไง
หลายหลายพี่กุ้งได้แบ่งกันกินเยอะนี่
แกะบ่ได้ เอาแกะนะ
เบิ่งแน่หลายกับปุกแห้งจ้ะ
A B C D ได้
A B C
มีกล่องอะไรอีกไหม
อ๋อ
นี่กล่องอะไรหนูรีวิวดูซิอันนี้ก็จะเป็นขนม
อ่ะเปิดค่ะ
กลีบลำดวนอันนี้จะหอมนะ
โอ้
อ่ะ
นี่ขนมกลีบลำดวนพี่น้อง
อ่ะชิมดูน้องมิ้นจะชิมแล้วค่ะหันหน้าหันหน้าหันหน้าอุ่น
มันจะหอมเทียนจะหอมเทียน น้องมิ้นชิมน้องมิ้นชิม
แม่ต้องดม
ว่าหอมหอม
โอ้
หอมเอาชิมแล้วก็บอกดูว่าอร่อยไหม
ดมทำไมล่ะ
อ่ะชิม
หืม
มันแม่หน่อย
เอายังไม่ได้ชิมเลย
เอาเร็วๆชิมดู
อยากกินอัน
อันนี้ก็ข้าวตั้งธัญพืชตัวนี้นะ
อืม
อันนั้นอะไรน้องแดงอันนั้นม้วนนั้น
อันนี้ อันนี้ลูกอม
อ๋อลูกอม
ลูกอม อมหลาน
อันนี้พวกลูกอมเนาะจ้ะของฝากจากชลบุรีจ้ะของฝากจากทางชลบุรีนะคะทุกคนค่ะป้
ไม่อยากกินแบบ
เอา
าด
เป็นยังไงรสชาติ
เยอะมากๆเลยพี่น้อง
น้องมิ้น
เยอะ
เยอะมากให้แม่แดงชิมกันแม่แดงชิม
แม่น้องขอกินอันนี้
อืมอย่าเปิดทุกอัน
อุ้ยฝนตกแห้งเลยบ้าน
แบบดู
น้องมิ้นจะเปิดไปเยอะอันลูก
แม่นะว่าอยาก
อร่อย
หนูต้องมั่นใจนะว่าจะกินตัวนี้น่ะ
อย่าเปิดอย่าเปิดลูก
อันนี้มันอะไรเนี่ย
น้องหันมันกระบาสิกินเห็นบ่มันก็บ่กิน
เห็นน้องมินบ่นั่นบ่เห็น
เดี๋ยวแม่ดูสิ
เห็นแต่หัว
กลีบลำดวนอันนี้กลีบลำดวนก็จะเป็นพวกขนมแบบ คือคุกกี้นั่นแหละแล้วมันจะหอม
อันนี้แซ่บแซ่บ โอ้ยอย่างก่อน
เดี๋ยวจะแบ่งกันไปกินพี่น้องให้ลูกให้หลานแล้วก็ให้แม่แดงนะจ๊ะพี่กุ้งเพิ่นว่าน่ะนะจ้ะ
คุกกี้ คุกกี้ หน้ามะม่วงหิมพานต์
คุกกี้มะม่วงหิมพานต์
เดี๋
อ่า
ยวให้แม่จัดให้แม่แดงแกะให้
เขาเอิ้นคุกกี้สิงคโปร์
เอาขอบคุณค่ะก่อนน้องมิ้นน้องมิ้นไปขอบคุณป้ากุ้งพูดดูสิลูกเอาพูดขอบคุณป้ากุ้งนะคะว่าจะ
พูดขอบคุณป้ากุ้งค่ะ
เอาพูดสิลูก
ขอบคุณแม่ตุ้งค่ะ
โอ้เก่ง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  เก่งมากเลย
แกะแล้วสิกินบ่
พวกน้องเดียวเสียเอาไปเอาวะนุช
มนเอา
มาเบิ่งแล้ว มาเบิ่งให้เดียวได้หน่อยเอา
เอา
แล้วกูจะเอาอีหยัง
แล้วเบิ่งแม่แดงเดียว
เอายังบ่เดียว
ขนม
เดี๋ยวรู้จะเอายังบ่มาเบิ่ง
เอาอะไร
ฝนตกเลยพี่น้องบึ้ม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 อยู่นี่
ยาว สอน
ฝนตก
เก่ากอง
ก็เลยอยู่ได้นี่
เดี๋ยวอันไหน
หืม
เอาอย่างบ่ คนร้านช่วงอยู่มันจะเอาบ่นะ
ย่านเก่ากล้อง
เออมันอย่างแบบว่า
ตื่นบิน
ว่ามัน
อันไหนมันหลายอัน
เนี่ยจะของมากนะจะเอาเนี่ยมันแตกหรอขนมเนี่ย
ฮะ
แบบเดียวกันก็
พวกนากุ้งเออแม่
เออแม่
แซ่บแบบนี้แซ่บแซ่บเด้มีแต่
แบบเดียวกัน
เอาตามนากุ้ง
ขนมแซ่บ
แบบเดียวกัน
เอา
มีแต่ขนมอร่อยอร่อย
น้องมิน เพิ่นซิมแล้วเพิ่นก็บ่กิน
เออมินก็ไม่ค่อยกินแบบนี้
เอา เอานั่งลง
ซิมแดง
เอาส่งใหม่เนี่ย
โอ้ย
เอาใส่กล่อง
แซ่บบ่
ใส่กล่อง
ส่งไปกรุงเทพเลย
อันนี้กลีบลำดวนแซ่บบ่แดง
ส่งไปให้ป้ามืดกับแม่นี ไป
หอมเทียนบ่มันเกินมาก็จะอบเทียนเด้
แม่นี
หอม
หอม
น้องนนท์มาพี่เจ้า
กี่บ่
แห้งกินแห้งอ้วน
มันควบ เออ เอาก็ดีแล้วอ้วนอ้วนพี่ เอาน้องนนท์เจ้ามาพี่
ไป
เห็นน้องมิ้นไหม
ไปนู่น
เฮ้ ย
ไปนู่น
เห็นแล้ว
ไปนู่น
ส่งไปกรุงเทพ
ไปนู่น ไปลง
เดี๋ยว เราถ่ายรูปก่อนนะยิ้มหวานด้วยกันทุกคนน้องนนท์เห็นน่ะหันไปปุ่น เดี๋ยวหันมาเอายิ้มหวานหวานดูที่ยิ้มหวาน โอเค
โอ้ย
ยิ้มหวาน เดี๋ยว
ปลามันไม่ใช่
พี่กุ้งเดี๋ยวแบ่งอะไร
ปั่นบ่
น้องแดงนะจ้าเดี๋ยวแบ่งน้องแดง
ไอ้ฝามัน
มากิน
เออ
มาฝากหลานๆจ้า
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยน้อง
โอ้
ส่งกลับไปให้บ่
เออส่ง
น้องมินใส่ลัง
ส่งน้องมินไป
เยอะเลยพี่น้องเยอะมากๆเพราะไม่
ไม่แดง
เอาไม่นกเด้อเดี๋ยว
น้อยๆเนี่ยไอ้กุ้งแล้วมาของฝากเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะพี่น้องคะ
บ่ หน่อยเลย
มันก็หน่อยเนี่ยพี่กุ้งไม่น้อยเลยเยอะมากๆเลย
เออ
ขอตังค์
เยอะมากๆเลย
หลายบ่เอามาตังก็ได้หลายกล่อง
เอาเธออยากกินหยังก็เอาลูก
เออถ้าอยากเอาอย่างก็เอาน้องนูนนี่เยอะเยอะมากเลยพี่กุ้งขอบคุณนะคะพี่กุ้งค่ะ
นั่นแหละ
นี่เก่งนี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยเด็กๆชอบ
อร่อยอร่อยเยี่ยม
อร่อยมากค่ะ เอาน้องนุ่นเออเอา
เอาเป่าตังก็พอแล้ว
ไม่เก่งเนาะ
นี่บอกเขาตังค์ฉันบ่ได้เบิ่ง
เออคือมีหนาเอียงนะ
เอาแล้ว
เบิ้ง
มันจะมีหน้ากุ้งมีหน้าอย่างอ่ะนะ
เออหนา เออเอาหนา
เอาอะไรไหมพวกขนมเนี่ย
หน้ากู เอาไม่หลาย
จะซิมบ่
เอายัง
ว่าไงน้ำมาไปนั่ง
ซิมบ่นี่
เอาอยู่บ่นี่
ทำไมไม่มาก
เอาไว้ซะ
แบบนี้ว่า
คุกกี้
ซิมมึง
พวก
สิงคโปร์เขา
บอคนมาก
โอ้คุกกิ้ง
คุกกี้สิงคโปร์
คุกกี้สิงคโปร์บ่เป็นคุกกิ้งคุกกี้สิงคโปร์เออคุกกี้
คุกกี้ สิงคโปร์
สิงคโปร์
สิงคโปร์ที่ไหนนะมัน
ไทยดิ
ว่าหิมพานต์
เออเนาะมันไทยเนาะ
เอาไว้ดีละอันนี้
ซิมเบิ่ง คุกกี้สิงคโปร์
เป็นไหนแล้ว เจ๊ด่าดิ
แซ่บไหม
แซ่บปะ เออเอานี่ไปกันเลยนะ
หนูทำอะไรลูก
อุ้ยกันไก่มันสิอันตัดกับของนี่
นั่นแหละจ้า
ตัดเล็บตัดมือกับของลูก
อุ้ยแซ่บอยู่ดิมันออกเข้มเข้มหวานน่ะนะจ้าเดี๋ยวเอาไว้ให้พ่อใหญ่กินน้ำแล้วก็แม่ไม่แดงเอาไม่แดงเจ้าเอาถุงเลย
แม่ เอาไปน้ำไฟไป เออ
นี่ไปเจ้า
เออ
เอาไป กินแล้วมีเต็ม
เออดูก็มีไอเต
นี่เหมือนเอาใส่ไปกินนะ
ดูก็มีไอเตเอาขนมมัน
อันนี้ธัญพืชบ่
เดี๋ยวเดียวอีหยังนี่
ก็ตังธัญพืชเลือกเอา
กันเธอจะเอาหยังอันนี้ใส่อันนี้พอกินบ่
ใส่อย่างนั้น
ใส่สับปะรด
ใส่สับปะรด
ละแล้วกิน
โอ้ เออแล้วก็สิมักอยู่
เอออันนี้คุกกิ้งสิงคโปร์ เอาอันนี้ลำดวนเราปวดแล้วแล้วก็เอาไว้เอาไม่ได้เอาหนานี่นึง
เออ เออธัญพืช
เออ
ธัญพืชเออเอานี่ไป
ธัญพืช สุขภาพ
เออนั่นแหละเรา
นี่ละเออเจ้า
เออนั่นแหละ
เราสองคน
พอทุกฝ่ายกับหลายคนพี่ส่งนี่ให้ส่งนี่อีกนะพวกเล็กน้อยลูกเล็กไป
หลายคนเออ
อะไรจ้าพี่น้อง แบ่งกันกินแบ่งกันอ้วน
แบ่งกันอ้วน
แบ่งกันอ้วนแล้วมื้อนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกจ้าเพราะฝนตก
ฝนตกอีหลี
ฝนตกวันนี้ก็
นอน
เขาก็สิเรียบร้อย
ส่งน้องสาว
เออ
แล้วล่ะ
เออ
เขา
บ่ได้เกี่ยวแล้ว
กลับระยอง
เขาจอดรถกลับมาแล้ว
เอาส่งน้องสาวเพิ่นสิกลับระยองก่อนใช่
กลับระยอง
บอกใช่สิ้นเดือนก็จังสิอันไปหาเพิ่นแบบว่าให้ ไอ้จันก็อีพอไปส่งเหมือนอยู่หุ่นนะคะเพิ่นก็สิไปส่งก็สิกลับพุ่นละจ้ะพี่น้องค่ะ
หาที่
ไปแล้วขอบคุณนะคะพี่กุ้งไปแล้วค่ะ
บา
ค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย